สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lady Fortell นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Graveyard Keeper ในตอนที่ 24 แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพ่อค้านะ แต่ว่าเราได้องุ่นครบแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเรา จะทำอันนี้ แล้วก็ตามด้วย Blending นะคะ จะได้ทำไวน์ได้นะ แล้วก็ ในส่วนของเครื่องแก้วนะคะ ก็ยังขาดอันนี้เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้มัน คืออะไรยังไงบ้างเนี่ย บัฟ Gardening ที่จริงถ้าเราอัพ Gardening ตั้งแต่แรกเราอาจจะได้การเก็บเกี่ยวที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีสินค้าดาวทองขายนะคะ เราก็เดาว่าอย่างนั้นนะ ใดๆก็คือเราขาดแต้มน้ำเงินกับแต้มเขียวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้ว quest เราล่ะ วันนี้เราจะทำ quest อะไรได้บ้าง Why Trade License Buddy Nail เหรอ ไปตามหา Buddy Nail หรือว่าไปตกปลานะคะ ทุกคนเบื่อไหม อยู่แต่ในบ้านนะ เรายังไม่ได้ออกไปไหน นอกจากในบ้านมาหลายวันแล้วนะเนี่ย ออกไปข้างนอกดีไหมฮะ ออกไปข้างนอกดีไหม นี่ ตะปูแผ่นไม้ เราทำแผ่นไม้อีก3ก็ได้ ทำแผ่นไม้อีก3นะคะ หาน้ำผึ้งจากไหนเนี่ย ครบยัง แต่เราจะไปหาแม่เฒ่าตอนนี้ ก็อาจจะไม่ work นะ มาเก็บของกินก่อน วันนี้เราจะสามารถทำอันนั้นจบสิ้นหรือเปล่านะ โอเค เราไม่ใส่ปุ๋ยแล้ว เรา เก็บไว้ดีกว่า เนาะ เก็บ เมนูหนอนนี่เรา เอาไปทำอะไรกินได้บ้าง หมก อันนี้ ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องเก็บนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้ ปลูกก่อน งั้นเราก็เดี๋ยวเข้าไปทำอาหารทิ้งไว้ดีกว่าเนาะ เรามีฟืนไหม ที่จริงหลอมเหล็กทิ้งไว้กับ ทำอาหารทิ้งไว้นะคะ น่าจะดีเนาะ แล้วก็ทำฟืน ทำทิ้งไว้เยอะๆ ใส่ฟืน อันนี้ ทำแกลสนะคะ แกลส อันนี้เราจะอัปเกรดต้องมีหิน 6นะ หรือว่าเราอัปเกรดดีไหมเนี่ย อัปเกรดก็ดีนะ แล้วก็ หาหินนะคะ อัปเกรดแล้วก็หาหินนะ โอเค อันนี้หมด ก๊อกนี้เราก็พอก่อนนะคะ เอา ไอ้ พาเขามาด้วย เอาไขมันออก ดูดไขมัน ดูดเลือด แล้วก็ อันนี้ รอหน่อยนะ เดี๋ยวจะได้แล้วนะ อันนี้เรา เราซ่อมก็ดีนะคะ หิน2แล้วก็ ข้อพับนะ อันนี้ล่ะ ใช้ข้อต่อนะคะ อีกแล้วนะ ไป เอาเข้าไป ก็เดี๋ยวเราต้องทำกรอบมาให้เขาแล้วกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาหินเพิ่มแหละ ดูทรงแล้วนะ หาหินเพิ่มนะ ถ้าเกิดเราทำ กรอบนะคะ เราก็จะได้แต้มสีน้ำเงินเพิ่มมานะ ตอนนี้เราขาดแคลนแต้มสีน้ำเงินมากเลย หินอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว เราต้องการอย่างน้อย6ชิ้นนะคะ อ๋อ ไม่พอ งำงำงำ โอเค เฮ้ย อ่ะ หล่นด้วยอ่ะ แล้วเราทำไงได้อ่ะ เฮ้ย โยนของทิ้งได้ไหม โอ้ยไม่เอา เดี๋ยวนะ ทำอย่างนี้ได้ปะ โอ้ย นี่ไง ค่อยๆเดินไป <laughs> <laughs> เราไม่อยากเดินกลับมา ค่อยๆไถไป ค่อยๆไถไป ไอ้เหี้ยว ไถไป ยอมแพ้ เดินกลับมาอาจจะเร็วกว่านะคะ เอ้า อ๋อ มันอ้อมมาถึงตรงนี้เลยฮะ เดินกลับมาเร็วกว่านะ <laughs> มัวแต่ไปแบบ กระย่องกระแย่งอยู่นั่นแหละ เอา ของนี่ก็เต็มจนล้น เก็บก่อน โอเค ถ้าทำขนมปังทิ้งไว้นะ แป้งโด ไอ้น้ำหมด ต้องไปตักน้ำนะคะ เท่านี้ทิ้งไว้ก่อน อุ้ย โอเค เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูสิ อ๋อ อยู่นี่นะคะ โห รู้งี้เดินมาก็ได้ <laughs> เดินมาก็ได้ เก็บเบอร์รี่นะ จะได้ไม่ขาดแคลนของกินนะคะ ที่จริงเราก็ควรจะ เดินเก็บบ่อยๆนะคะ มันก็คุ้มอยู่นะ ถ้าเราจะทำนะ มีอะไรที่เราควรจะพกติดตัวไหมเนี่ย อันนี้ก็ได้ เอา แล้วก็เอา อันนี้เก็บแทนนะคะ เดี๋ยวคงถึงคราวที่เราจะต้อง อาจจะต้องคราฟกล่องเพิ่มนะคะ แต่ตอนนี้ยังมีกล่องอยู่ในข้างในบ้านก่อนนะ ยังไม่จำเป็นนะ ไปเอาหินก่อน ไอ้ไม้เมื่อกี้เราไม่ได้ตัดนะคะ เหมือนมันมีอยู่แล้วปะ เฮ้ย ได้ทีละน้อยนิด กระจิตลิดกระจ้อยลอย เฮ้ย ข้างล่างมันเดินไปยังไงเนี่ย ถือเป็นการทัวร์แมปนะคะ เดินไม่ได้หรอ อุ้ย เห็นป้าเมื่อกี้ เฮ้ย นี่มันคือที่ไหนอะ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของเดอะทาวน์หรอ เพราะว่ามันไม่มีทางลงนะคะ มันไม่มีทางลงอะ ต้องเข้าเดอะทาวน์อย่างเดียวนะน่ะ ถึงจะลงไปข้างล่างได้นะคะ เฮ้ย เจอแล้ว ในสุด ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย เอ้า จับผึ้งยังไงอะ จับผึ้งยังไงอะ คือเรามี skill จับผึ้งแล้วไม่ใช่หรอ เนี่ย ทำไมเราถึงจับผึ้งไม่ได้อะ งง ทำไมอะ เอา หรือว่าเราต้อง ให้ผึ้งไม่อยู่ก่อนเหรอ มีอย่างนั้นเหรอ อุ้ยข้างล่างมันเป็นโคแน่เลยอะ อ๋อหวัดดีพนม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้เป็นการสำรวจแมปไปในตัวด้วย เดินไม่ได้ละ เห็นนะ เดินลงไปได้ปะ เดินไม่ได้ นั่นแหละค่ะ ต้อง อันนี้อะไร รู้อะไรเนี่ย นาย เราจะซื้อของจากนายได้ไหมอ่ะ อยากได้ฟักทองอ่ะ ไม่เลยเมื่อเรามานะคะ เราก็ เฮ้ย ทำไมแป้งมัน เฮ้ย ทำไม อ๋อ โอเค โอเค เราซื้อ ตอนมัน แค่9บาทนะคะ <laughs> ซื้อตอนถูกๆนะ คือเราไม่ได้กะจะมาซื้อนะ แต่ไหนๆเราก็มาแล้ว อุ้ย อะไร เอาแค่นี้ก่อน 93 บาท ทำไมอ่ะ ทำไมเราซื้อไม่ได้หรอ หึ หึ ทำไมเราซื้อไม่ได้อ่ะ งง อ๋อ ของเราเต็ม โถเอ้ย นึกว่าอะไร เรื่องง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ของเต็ม ทุบทำลายได้ไหม ไม่ได้ เดินอ้อมหลังบ้านได้นะคะ โอ้ย เราแอบเข้าทางนี้ได้ปะ ไม่ได้นะคะ งั้นเราก็ ว้าวว้าวคนเพ่นพ่านเยอะมากเลย เนี่ย <laughs> คุยกับเขาไม่ได้นะ มืดแล้วเขากลับบ้านไปนอนกันเหรอ เฮ้ย ตกใจ นึกว่ามีอะไร เรามาขายเอาตังค์นะคะ มีอะไรให้ซื้อไหม ไม่มีนะคะ ตอนนี้เราก็อุดหนาฝาข้างนะ เริ่มมีตังค์ใช้นะคะทุกคน <sighs> กลับบ้านก่อน ทางนี้กลางวันมันไม่เปิดแล้วตอนกลางคืนล่ะ ก็ไม่เปิดเหมือนกันเหรอ มันไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ส่วนอันนี้เราก็อดทนรอนะคะ ยังได้ของไม่ครบเลย แป้งสาลีหมด น้ำก็หมด เบอร์เกอร์ก็ ไม่ทำนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เกลือ คาบที่อัลเคมีมิลได้ อันนี้น่าสนใจนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เรื่องวายต้องผ่านไปก่อนนะ เพราะว่า เราต้องทำ แต้มให้มัน ได้แต้มก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปอัพตามสเต็ปนะ เอ๊ะ โอเค หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งค่ะ แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า อันนี้ขาดหินนะ ขาดหินอีก4ใส่ แล้วก็ ปลูก ปลูกได้ปลูกนะคะ โอเค แล้วเราจะหาหินได้จากไหนเนี่ย ขาดอีกตั้ง4ก้อนเลยนะ เอ้ย มีที่บ้านเรา ก้อนเดียวเอง ขาดอีก2นะ แล้วเราเดิน ไม่ได้ เฮ้ย เดินได้ โอเค เดินได้นะ ขาดครบยังเนี่ย เอาอีกก็ได้ ไหนๆก็มาแล้ว เรา อยากได้ของอะ อันนี้อะไรอะ Stone Garden ทราย10นะคะ อุ้ยมีแอบมาอยู่ตรงนี้ ไหนดูสิ นี่ไงมีทรายพอดีเลยนะคะ โอเค แล้วก็ เฮ้ยแต่ใช้อันนี้อ่ะ ย่างก่อนแป๊บนึง เราขออัพอันนี้ก่อนนะคะ ใช้แรงตั้ง50เลยอ่ะ ใช้แรงเยอะ งาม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  ดูดีมีสไตล์ ว้าว อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้ทำ conical flask ได้นะคะ เครื่องแก้วเหรอ เรา หลอมอันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะ ทำอะไรอีกดีอ่ะ Conical Flask อ๋อ เราจะทำป้ายหลุมศพนะ ไม่ใช่ป้ายดิ ทำ รั้วนะคะ ล้อมรอบ กินก่อน ขาดอีก6อ่ะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไอ้ ขาดอีก6อันนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้นะ อันนี้ทำฟืนให้หมดไปก่อน เราอยากได้ของอันนั้นน่ะ อยากได้ แต้มอันนั้นนะ อันนี้ polishing pad ก็คือเหมือนกับว่า polish มันแปลว่าเคลือบเงานะคะ หรือว่าเป็นเงาแบบถูกขัดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เซรามิกเขา ทำอันนี้ก่อน โอเค แล้วก็ อันนี้น้ำเราหมดค่ะ แล้วก็ทำ hand mixer นะ อยากได้แต้มสีน้ำเงินน่ะ อยากได้แต้มสีน้ำเงินทำยังไง อันนี้มีอะไรที่เรา ควรทำเพิ่มไหมหรอ ไม่มีนะ เราเรียนอะไรเพิ่มได้แล้วหรือยังเนี่ย Gatherer ขาดอีก6อ่ะ แต่ก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเราจะ อันนี้นะคะ ก็ขาดตั้ง30ขาดอีก16เอ๊ะ หิน2ไปหาหินก่อนดีกว่า ขาดหินเยอะมากเลยอะ อยู่นี่นะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน อันนี้เดินไม่ได้ อันนี้เป็นส่วนขยายบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ทำอะไรไม่ได้นะคะ โอเค เอ้ย มี อ๋อ มันเย็นแล้วนะคะ เอ้ย ขนมปังหมด แล้วอันนี้มันคืออะไรห้องน้ำเหรอ มันคือห้องน้ำเหรอ ไม่รู้ มันน่าจะเป็นห้องน้ำละมั้ง ทำอาหาร เอ้ย ไม่พอนะ ยอมแพ้ เอาละค่ะ ถ้าไง part ที่ 24 ก็ จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ วันนี้ก็ยังเป็นช่วงวันง่ายๆ สบายๆนะคะทุกคน งั้นไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ